พยัญชนะที่เขียนโดดๆ ไม่มีสระใดๆ กำกับนะคะ จะออกเสียงเป็นเสียงสระอะเสมอ เช่น ตะปะ สติ อะระหะโต ภควา นะโม อาจริยะ พยัญชนะตัวหน้ามีสระกำกับไว้ พยัญชนะตัวหลังใช้พินทุหรือจุดไว้ใต้พยัญชนะ จะทำหน้าที่เป็นตัวสะกดเสมอ เช่น ภิกขุ อนิจจตา อภิญญา เวสโส ถ้าพยัญชนะตัวหน้าไม่มีสระอยู่ด้วย แต่พยัญชนะตัวหลังมีพินทุหรือจุดอยู่ใต้พยัญชนะ ให้ทำหน้าที่เป็นไม้หันอากาศเสมอ เช่น ขันติ ตัสสะ ปัจจตัง สัมมาสัมพุทธัสสะ ถ้าพยัญชนะตัวหน้ามีสระกำกับอยู่ และมีนิคหิตอยู่ด้วย ให้ออกเสียงงองูเป็นตัวสะกด เช่น สุคติง วิสุง เสตุง กาตุง ถ้าอักษรตัวที่มีนิคหิตกำกับอยู่ แต่ไม่มีสระอย่างอื่นผสม นิยมอ่านออกเสียงเป็นสระอัง หรือไม้หันอากาศงองู เช่น มะยัง อรหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สุดท้ายเรามาลองฝึกอ่านภาษาบาลีกันดูค่ะ คำแรกอ่านว่า อัตตา หะเว ชิตัง เสยโย คำที่สอง อัตตา สุทันโต ปุริสัสสะ โชติ คำที่สาม กัมมุนา วัตตตี โลโก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ฝึกกันบ่อยๆ นะคะ แล้วนักเรียนจะเกิดความชำนาญค่ะ บ๊ายบาย